สวัสดีครับ ผมบักต้อม แม่นซาดนะครับ ก่อนกลับมุกดาหารมื้อนี้นะครับ แวะร้านของฝากพี่สมบัตินะครับเนาะ แวะซื้อหม่ำพี่น้อง ของแซ่บแห่งเมืองชัยภูมินะครับ ต้องร้านนี้เลยครับ ร้านพี่สมบัตินะครับ นี่พี่สมบัติสุดหล่อกำลังแพ็คให้นะครับเนาะ ผมแวะซื้อหม่ำต้มกับเหล้า มีกุนเชียงพร้อมพี่น้องเอ้ย แนวแซ่บนะขาดบ่ได้ กลับบ้านเฮา เฮาต้องซื้อกลับไปกินครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจ อยากซื้อหม่ำซื้อไส้กรอกไปฝากพี่ต้อนน้องครับ มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีทุกแนวทุกอันนะครับเนาะ แวะได้เลยครับ ร้านพี่สมบัติแยกสามหมอนะฮะ ก่อนเข้าชัยภูมินะครับ พี่น้องทุกท่านจ๋า ราคาถูกเป็นกันเอง แถมแซ่บอีกต่างหากพี่น้อง ผมการันตีให้เลยว่าแซ่บ แซ่บ แซ่บครับผม ให้ 3 นิ้วเลยครับ มีโคราชก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า ไปถามพี่สมบัติกันเลย
พี่สมบัติ ร้านเจ้าอยู่ไสครับอ้าย
อยู่ช่องสามหมอ จังหวัดชัยภูมิครับ อำเภอคอนสวรรค์ ขายหม่ำ ขายไส้กรอกของฝาก
มีทั้งปลีกและส่งใช่ไหมครับ
มีทั้งปลีกและส่ง บริการส่งถึงหน้าบ้านครับ
ครับผม
ในติ๊กต็อกก็มี ในเฟซบุ๊กก็มีครับ ในเพจก็มี
ครับ สนใจอยากสั่งสินค้าติดต่อได้ที่
เบอร์โทร 0988741760
ก็อยู่ตรงแยกสามหมอนะครับ ก่อนฮอดไอ้หม่องเพิ่นตั้งด่านนะครับเนาะ
แม่น
ครับผม
แม่น ก่อนถึงด่าน
แวะมาหาอ้ายเพิ่นนะครับ ร้านเพิ่นจะอยู่ร้านแรกเลยครับ มานี่ก็ร้านแรกเลยนะครับเนาะ ก็มาเจอร้านพี่สมบัติเลยนะครับเนาะ มีของฝากแล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ มีทั้งไอ้หม่ำ
มีหม่ำ มีไส้กรอก
มีหม่ำ มีไส้กรอก
ไส้กรอกหมู ไส้กรอกเนื้อ หม่ำหมู หม่ำเนื้อ
ครับผม ผู้ใดอยากได้เป็นของฝากก็คือ สามารถโทรติดต่อเพิ่นได้นะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับพี่น้องเด้อ เบอร์โทรจะขึ้นให้ แล้วก็เพิ่นมีปลีกพร้อม มีส่งพร้อม ผู้ใดอยากรับสินค้าไปขายต่อก็คือ ติดต่อพี่สมบัติได้โดยตรงเลยนะครับเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากร้านพี่สมบัติด้วยนะครับเนาะ
ครับ ขอบคุณ
ครับผม
ร้านพี่สมบัตินะครับ ลูกค้าเยอะ อร่อย การันตีความแซ่บนะครับ มีทั้งไส้กรอกและหม่ำ พี่น้องท่านใดสนใจโทรสอบถามได้เลยนะครับผม
ได้มาจากพี่สมบัตินะครับ ขอบพระคุณพี่สมบัตินะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะ ของแซ่บเด้อ ครับ
ทั้งที่สดๆ พร้อม นี่มัน
สุดยอด กินด้วยนะ หม่ำ อันนี้หม่ำเนื้อ นี่เนื้อ แซ่บครับอ้าย ถ้าผู้ใดสนใจ ต่อร้านพี่สมบัติเลยนะครับเนาะ ผมจะขึ้นหน้าเพจให้นะครับ พี่สมบัตินะครับ อยู่แยกสามหมอนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ เพิ่นมีปลีก มีขายปลีกขายส่ง ผู้ใดอยากรับสินค้า หม่ำเนื้อหม่ำหมู ลาวไปขายต่อก็ทักข้อความหาลาว หรือว่าโทรติดต่อสอบถามลาวเลยนะครับ ในช่องต่อๆ แล้วแกก็มีขายนะครับเนาะ ในแฟนเพจแกก็มีขายนะครับเนาะ แซ่บครับพี่น้อง ผู้ใดอยากซื้อไปฝากพี่ต้อนน้องก็โทรหาแกเลย ผมจะขึ้นเบอร์โทรให้ตามนี้นะครับเนาะ โอเคพี่น้อง จัดไปครับผม